สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Mum Memories นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็เขาก็กลับมาแบบ เหมือนมันจะมาระบาดหนักอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยผมเองก็ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้ใครฉีดวัคซีนกันไปกี่เข็มแล้วบ้างครับแวะทักทายกันหน่อยสิ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เซ็นทรัลรามอินทรานะครับ มาดูภาพยนตร์เรื่องThe Batman นะครับ ก็นี่หลังจากที่ไม่ได้เข้าโรงหนังมาเกือบ 2 เดือน หรือ 2 เดือนกว่าๆแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่า ได้คืนบ้านเก่าหน่อยจริง ๆ ที่หายไปนี่ ก็เพราะต้องทำหน้าที่คุณพ่อนะครับผมเพราะว่าลูกชายผมคลอดมาเมื่อช่วงมกราครับหลักๆก็แฟนเป็นคนเลี้ยงผมก็ช่วยดูนะแต่ว่าจะทำคลิปจะทำอะไรก็ลำบากค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็หนังก็ไม่ได้ดูก็เลยไม่ได้มารีวิวกันเลย วันนี้นะครับก็เลยจะมาดู The Batman นะครับแล้วก็ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวกันต่อนะว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้เป็นยังไงเพราะว่ากระแสตอบรับของ The Batman เนี่ย เขาว่าดีเอามากๆเลยนะ ผมเองก็เนี่ยมารอดูกันครับ วันนี้บอกกับแฟนว่าเดี๋ยวจะมาขอดูหนังหน่อยนะไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว จะมีคนคิดถึงเราหรือเปล่า คนอาจจะบอกไม่ได้คิดถึงเพราะไม่รู้จักเลยนะครับ แต่ถ้าไม่รู้จักเลยวันนี้ก็รู้จักกันด้วยนะครับ แล้วก็รบกวนกดติดตามช่อง Mum Memories เลยนะครับ ว่าจะมีคลิปอะไรใหม่ๆมาบ้าง จะพยายามมาบ่อยๆนะครับผม เพราะตอนนี้หนังเองผมเองก็ยอมรับว่าพลาดไปหลายเรื่องแล้วไม่ว่าจะเป็น Uncharted Death of the Nile หรือว่าพวก หนังของลุงเลียมนีสันอย่าง Black Light อะไรพวกนี้ ก็อยากจะไล่ดูทั้งหมดนั่นแหละครับแต่ว่า เวลาดูมันไม่พอจริงๆอะเพราะว่าความที่ว่าเป็นคุณพ่อมือใหม่แล้วก็ต้องช่วยแฟนเลี้ยงลูกด้วยทำงานด้วยมันก็ใช้เวลาไปพอสมควรแล้ว แล้วก็ เข้าฟิตเนสเข้าอะไรนี่ก็มีแบบห่างๆไปบ้างแต่ก็ยังไปอยู่นะครับ ส่วนเรื่องคลิปนี้ก็จะพยายามมาทำ เป็นประจำนะครับโอเคเราตอนนี้เราก็เกริ่นเอาไว้ข้างต้นก่อนเนาะก็วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ไหมวันที่ 3 มีนานะครับ The Batman เข้าวันแรก แล้วก็ เดี๋ยวดูเสร็จแล้วเนี่ยจะมารีวิวกันว่ามันสนุก หรือไม่สนุกยังไง แล้วพบกันนะครับ โอเค
สวัสดีครับ ก็มาพูดกันต่อนะครับขอโทษครับ พูดกันต่อเรื่องของแบทแมน The Batman นะที่หลังจากที่ผมได้ดูแล้วนะ ก่อนอื่นผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่มาลงคลิปช้าเพราะว่า ผมติดในเรื่องของ ทำงานแล้วก็ต้องดูแลลูกด้วยก็เลยมาช้านิดนึงนะครับอย่าโกรธกันเนาะ ก็ในความรู้สึกของผมหลังจากดูแบทแมนนะ ผมใช้คำว่าชอบแหละ คือผมเป็นคนที่ชอบหนังอาชญากรรม สืบสวนสอบสวน แล้วก็ลุ้นหาตัวฆาตกรคนทำผิดอยู่แล้วว่ามันจะเป็นใคร มันจะมีวิธีการยังไงในการที่จะทำชั่ว ก็ต้องขอบอกตรงนี้นะครับว่าผมมันไม่ใช่แฟนแบทแมนนะในเรื่องของ comic อะไรพวกนี้ผมจะไม่รู้เท่ากับพวกสไปเดอร์แมนหรือว่าแบบพวกตัวละครอื่นพวกซูเปอร์แมนเงี้ยผมจะไม่ค่อยรู้นะ เรื่องซึ่งถ้าเกิดผมกล่าวอะไรไปผิดเนี่ยก็ต้องขอโทษแฟนแฟนของแบทแมนด้วยนะครับ ซึ่งการที่ดูหนังแบทแมนภาคนี้ผมว่าผมชอบนะ เพราะว่าเป็นพล็อตหนังที่ผมค่อนข้างชอบแหละในเรื่องการสืบสวนสอบสวนเนี่ย แล้วก็ ความลงตัวในส่วนของนักแสดงอ่ะโรเบิร์ตแพตตินสันเนี่ยพูดถึงนักแสดงอย่างโรเบิร์ตแพตตินสันเรารู้จักกันดีในบทของเซดริก ดิโกรีจากแฮร์รี่พอตเตอร์ถูกไหมครับ แล้วก็บทที่ทุกคนจดจำก็คือบทของเอ็ดเวิร์ดในแวมไพร์ทไวไลท์เรื่องนี้คือทำให้เขาดังเป็นพลุแตกเลย แล้วก็เรื่องนี้ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เขาแสดงได้ดีมากเลยมันทำให้ผมเชื่อว่าเขาคือบรูซเวนในวัยหนุ่มอ่ะเขาเป็นแบทแมนที่แบบเหมือนเพิ่งจะเป็นแบทแมนนะไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมาย อาจจะมีแบบหัวร้อนคุมสติไม่อยู่เก็บอาการไม่เก่ง แสดงสีหน้าท่าทางออกมาโดยตรงเลยอ่ะผมว่ามันค่อนข้างต่างจากเวอร์ชันก่อนๆนะที่แบทแมนเนี่ยเป็นคนที่ เปิดเป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้เก่ง แล้วก็เป็นคนเปิด ไม่ใช่คนแบบมาโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่ออกไปโน่นไปนี่แล้วก็ ทำตัวเหมือนคนปกติอ่ะเพื่อไม่ให้ใครอ่ะสงสัยว่าเขาคือใครอะไรเงี้ย ผมว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ดูแบบ dark ดิบแล้วก็ดุและแบทแมนเวอร์ชันนี้ผมว่าเท่มากๆนะเท่ทุกอิริยาบถอ่ะ เป็นอะไรที่ผมใช้ว่าชอบเลย รวมถึงนักแสดงที่เป็นแคทวูแมนเขาชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อนักแสดงที่เป็นแคทวูแมนไม่ได้อะถ้าใครจำได้หรือนึกออกบอกผมทีนะผมจำไม่ได้จริงๆ คนนี้เขาสวยเซ็กซี่ แล้วก็ดูเป็นคู่หูที่เหมาะกับแบทแมนมากเลย แสดงได้ดีครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีใครอีกอะแอนดี้เซอร์กิตในบทพ่อบ้านอัลเฟรดนะครับแอนดี้เซอร์กิตเนี่ยถ้าใครจำได้นะเขาก็เล่น เขามีผลงานอย่าง Planet of the Apes แล้วก็เล่น Black Panther นะจำกันได้ไหม เขาก็ดูเป็นพ่อบ้านที่อบอุ่นนะ เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นที่คอยให้คำแนะนำบรูซเวนมาโดยตลอด ก็เขาแต่ว่าผมรู้สึกว่าเสียดายนะ เขามีบทค่อนข้างน้อยแหละ น้อยมากๆเลย และในส่วนของ นักแสดงอีกคนหนึ่งอย่างเจฟฟรีย์ไรท์ถ้าเรารู้จักกันดีนะครับ ผมจะรู้จักเขาในบทของเฟลิกซ์ไลเทอร์จากเจมส์บอนด์ของแดเนียลเครกอะอย่างภาค No Time to Die เนี่ยก็คือ เขาตายนะ ในเรื่องใน No Time to Die เนี่ยเขาตาย ก็เนี่ยเขาก็มาเล่นเป็นนายตำรวจเจมส์กอร์ดอนนะครับ ที่ผมถือว่ามีบทบาทค่อนข้างจะเด่นพอสมควรนะ และเป็นคู่หูในการสืบสวนกับแบทแมนได้อย่างดีมากๆเลยด้วย เข้าขากับแบทแมนได้ดีนะ โดยเฉพาะ part ที่แบบไงคุยกับเพนกวินน่ะ นั่นแหละผมรู้สึกว่าเฮ้ยจังหวะจะโคนมันเหมาะมันลงตัวมากอะชอบ ชอบมากเลย แล้วก็ อีกคนหนึ่งคือพอลดาโน่นะครับ ผมต้องยอมรับว่าผมไม่เคยว่าพอลดาโน่เนี่ยผมไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อนนะ ถ้าเกิดใครทราบว่าเขามีผลงานอะไรเนี่ยลองบอกผมหน่อย เขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากเลย แสดงสีหน้าท่าทาง แบบความโรคจิตอะ แบบโอ้โหทำให้รู้สึกว่าเขาแย่งซีนมากนะตอนที่เขาปรากฏตัวเต็มแบบเปิดเผยโฉมหน้าเนี่ย inner อารมณ์เนี่ยโอ้โห มาเต็มจริงครับ แล้วแบบมาทำถึงแม้ว่าเราจะเห็นเขาแบบหน้าเต็มๆไม่กี่ซีนนะแต่เขาแสดงให้เราเชื่อว่าเราอยู่กับเขาอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วอ่ะ อันนี้เป็นอะไรที่ผมว่าโอ้โหมหัศจรรย์มากเลยนะ แล้วก็มีใครอีกวะที่ผมยังนึกชื่อไม่ค่อยออกนะ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละครับ แต่ว่า ผมอาจจะพูดว่าโดยรวมเนี่ยผมชอบนะ แต่มันก็จะมีบางจุดนะครับที่ผมไม่ชอบ คือ อย่างเช่นว่าการเดินเรื่องเนี่ยตัวละครเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะ บางทีถ้าเกิดใครจำชื่อไม่หมดเนี่ย อาจจะงงว่าใครเป็นใครวะ พูดถึงคนคนนี้จับประเด็นไม่ถูกอะบางประเด็นก็เร็วไป บางประเด็นก็เอื่อยๆไปหน่อยนึง และอีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมคาดหวังจะเห็น แต่ผมไม่ได้เห็นก็คือ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เห็นสิ ไม่ได้เห็นเยอะเท่าที่ควร คือในส่วนของฉากแอคชั่นที่มันมีน้อยไปที่มันมีน้อยอะครับ คือมันมีน้อยมันแต่ว่ามันมีมันก็จะดูมันมีแต่ว่า มันมีไม่มากอะแต่ว่าพอมันมีทีมันก็จะดูดุดัน มันดู real ดูสมจริง แต่ผมอยากให้มันมีมากกว่านี้ มันรู้สึกว่า มันมีน้อยอะความรู้สึกนั้นเองอะมันมีน้อยจริงๆฉากชูโรงเนาะก็มีฉากที่ไล่ล่าเดอะเพนกวินนะที่ผมมองว่าฉากนั้นนะโอ้โหเป็นฉากที่โคตรเท่โคตรลุ้นเลยฉากอื่นๆก็ ดูได้ครับ มันก็ดูดุดันดีอะแต่มันมีน้อยไปจริงๆสำหรับผมนะ ถ้าเกิด ใครคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์นะว่าปกติมันมีน้อยไปนี่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะภาคของคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยจะมีมากกว่านี้นะฉากแอคชั่นน่ะ ผมเป็นคนที่ชอบหนังอยู่2แนวนะครับคือฉากแนวสืบสวนกับแนวแอคชั่น ถ้าเกิด2อย่างแต่อันนี้คือมันเน้นไปทางสืบสวนมากกว่าอาจจะมีแอคชั่นน้อยหน่อยไม่เป็นไรหรอกแต่โดยรวมเนี่ยผมก็ถือว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีครับ สำหรับผมนะย้ำว่าสำหรับผมบางคนอาจจะไม่ชอบเลยก็ได้ถ้าเกิดคุณไม่ชอบหนังสืบสวนแบบนี้แต่ผมส่วนตัวผมชอบนะ ก็ spoil อีกนิดนึงครับตอนท้ายเนี่ย ที่ The Riddler เนี่ยคุยกับ ผู้ต้องขังห้องข้างๆเนี่ย เราเห็นเราสัมผัสได้ถึงรอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหม ใครๆก็ดูออกแล้วว่านี่คือโจ๊กเกอร์แน่นอนนะครับผมกะไว้แล้วว่าแบทแมนเนี่ยจะขาดโจ๊กเกอร์ไม่ได้หรอก นักแสดงที่เล่นเป็นโจ๊กเกอร์นะครับเขาชื่อว่าแบร์รี่อะไรวะผมจำชื่อเต็มเขาไม่ได้อะ ถ้าใครจำได้ก็ช่วยบอกผมทีนะว่าเขาชื่อเต็มว่าอะไรเขาคือนักแสดงที่เล่นเป็นดูอีกใน Eternal ครับ เขาจะมาเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ของเวอร์ชันในเขาจะมาเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ในเวอร์ชันของโรเบิร์ตแพตตินสันนี่แหละ แบทแมนโรเบิร์ตแพตตินสันนี่แหละว่า แต่เขาจะมาในภาค2หรือเปล่าเนี่ยอย่างตัวนี้แมตต์รีฟเขาที่เป็นผู้กำกับมาเขายังไม่ได้ confirm ว่าจะมาในภาคไหนนะแต่คือมาแน่แต่ภาคไหนเราต้องมารอดูกันนะครับ ถ้ารายได้มันดีนะแต่ผมเห็นแล้วก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีมากเลย โอเคนะครับในส่วนของแบทแมนภาคนี้นะ สำหรับผมนะผมให้ไปเลยว่า8อยู่ที่8เต็ม10นะผมก็ให้คะแนนในส่วนของ ฉากการเดินเรื่องที่บางทีเร็วไปช้าไปบางทีเราตามไม่ทันเนี่ยกับในส่วนฉากแอคชั่นที่มันน้อยไปหน่อย แต่ ไม่ได้แย่ครับหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีครับ โอเคนะครับส่วนใครที่ ชอบหรือไม่ชอบยังไงถ้ามีความคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับคือ หรือว่าใครมีความรู้สึกว่าส่วนตัวว่าอะไรที่ผมตกหล่นผมพูดผิดไปหรือว่า ผมพูดแบบเฮ้ย อันนี้พูดไม่ถูกนะเอาก็รบกวนบอกกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครจะคอมเมนต์ติชมอะไรเนี่ยก็สามารถพูดคุยเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามสามารถติชมผมได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามช่อง Mum Memory ด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ฝากเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mum Memory ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ